過ぎてゆく季節に置いてきた宝。
เออสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะ วันนี้พี่ก็กลับมากับรายการเครื่องบินประหลาดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะอืมหลายคนคิดถึงรายการนี้กันละเซ่แต่คราวเนี้ยนะมันจะเป็นของฝ่ายสัมพันธมิตรกันบ้างอะนะจะมีลำไหนบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าลำแรกเนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นของสหรัฐอเมริกานะน้องๆกับเจ้า เอ็กซ์ พี ห้าสิบห้า ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับ Windows เอ็กซ์ พี เลยนะน้องๆ เจ้า เอ็กซ์ พี ห้าสิบห้า Ascender นะหรือที่บริษัทใช้ชื่อว่า ซี ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ต้นแบบของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่สร้างโดยบริษัท Curtiss Wright ซึ่ง เอ็กซ์ พี ห้าสิบสี่ นะและ Northrop เอ็กซ์ พี ห้าสิบหก เนี่ยเป็นผลมาจากข้อเสนอ อาร์ ซี สิบ ซี ของกองทัพอากาศสหรัฐที่ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับเครื่องบินที่มีสมรรถนะ อาวุธยุทโธปกรณ์และทัศนวิสัยของนักบินที่ดีขึ้นเหนือกว่าเครื่องบินรบที่มีอยู่และต้องใช้การออกแบบเครื่องบินที่แหวกแนวมากๆเลยมันได้มีการติดตั้งขนาดและเครื่องยนต์ของมันยังถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหลังอีกด้วยนะซึ่งมันเนี่ยได้มีปีกแบบ swept wing ด้วยและหางแบบแนวตั้งสองหางเนื่องจากการออกแบบที่ฝืนจนเกินไปเนี่ยนะมันเลยโดนล้อโดยนักบินว่า Ass Ender นั่นเอง เช่นเดียวกับเจ้า เอ็กซ์ พี ห้าสิบสี่ Ascender นะ เอ็กซ์ พี ห้าสิบห้า ได้รับการออกแบบสำหรับเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ได้รับการออกแบบใหม่หลังจากโครงการเครื่องยนต์นั้นถูกยกเลิกไปนอกจากนี้นะมันยังเป็นเครื่องบินรบ Curtiss ลำแรกที่ใช้ล้อแบบสามร้อยด้วยนะ ต่อมาเนี่ยนะก็ยังอยู่กับสหรัฐนะน้องๆกับเจ้า เอฟ แปดสิบสอง Twin Mustang North American เอฟ แปดสิบสอง Twin Mustang เนี่ยนะเป็นเครื่องบินรบเครื่องยนต์ลูกสูบรุ่นสุดท้ายของอเมริกาที่ได้รับคำสั่งให้ผลิตโดยกองทัพอากาศสหรัฐ เอฟ แปดสิบสอง เนี่ยนะมีพื้นฐานมาจากเครื่องบิน พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ของอเมริกาเหนือนั่นเองสังเกตได้เลยจากการที่มันเอาสองลำมาติดกันนะนะที่เดิมทีเนี่ยได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่คุ้มกันระยะไกลสำหรับเจ้า Boeing บี ยี่สิบเก้า Super Fortress นั่นเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะสงครามก็ดันจบลงก่อนที่การผลิตล็อตแรกจะเริ่มขึ้นอีกนะ ในยุคหลังสงครามเนี่ย Strategic Air Command ได้ใช้ เอฟ แปดสิบสอง เป็นเครื่องบินรบคุ้มกันระยะไกล เอฟ แปดสิบสอง เนี่ยนะได้รับการติดตั้งเรดาร์และถูกใช้งานอย่างกว้างขวางโดยกองบัญชาการการป้องกันภัยทางอากาศเพื่อทดแทนเจ้า Northrop พี หกสิบเอ็ด Black Widow นะนะทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินสกัดกั้นกลางวันกลางคืนและทุกสภาพอากาศเลยทีเดียวในช่วงสงครามเกาหลีเนี่ยนะ เอฟ แปดสิบสอง ของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในเครื่องบิน ยู เอส Air Force ลำแรกที่ปฏิบัติการเหนือเกาหลีนะ เครื่องบินเกาหลีเหนือสามลำแรกที่ถูกทำลายเนี่ยก็ถูกทำลายโดยกองกำลังสหรัฐและถูกยิงตกโดยเจ้า เอฟ แปดสิบสอง เอส ของฝูงบินขับไล่ที่หกสิบแปดนั่นเองและเจ้าผู้โชคร้ายลำแรกของมันก็คือยักษ์สิบเอ็ดนะนะซึ่งเป็นของเกาหลีเหนือและตกใกล้ๆกับสนามบินกิมโป้นะลำต่อมาเนี่ยพี่ต้องถามน้องๆก่อนเลยว่าจำเครื่องบินจรวด เอ็ม อี หนึ่งหกสาม ในคลิปก่อนได้ไหมถ้าใครยังไม่ได้ดูกดไปดูเลยนะอืมแต่พี่อยากจะบอกว่ารัสเซียเนี่ยก็มีรุ่นของเขาเองเหมือนกันนะแต่มันไม่ค่อยดังไม่แปลกเลยที่น้องๆจะไม่เคยได้ยินชื่อเจ้า บี ไอ เพราะพี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยสำนักออกแบบเครื่องบิน โอ เค บี สองเก้าสาม ได้เริ่มการออกแบบเครื่องบินขับไล่ด้วยเครื่องยนต์จรวดแบบใหม่ เครื่องบินลำเนี่ยนะมีตัวเลขสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแม้ว่าจะต้องเสียพิสัยการบินไปบ้างก็ตามนะเนื่องจากข้อจำกัดของเครื่องยนต์จรวดในขณะนั้นคล้ายๆกับ เอ็ม อี หนึ่งหกสาม เลยใช่ไหม หลังจากการลุกลามของสหภาพโซเวียตในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะการออกแบบนี้ถูกมองว่าเป็นการออกแบบเพื่อสกัดกั้นระยะสั้นที่มีศักยภาพในการปกป้องสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งที่สำคัญของสหภาพโซเวียตจากการโจมตีทางอากาศนะนะ ดังนั้นโครงการเนี่ยจึงได้รับการอนุมัติทันทีสำหรับการพัฒนาและทดสอบเพิ่มเติม การพัฒนาเครื่องบิน บี ไอ เนี่ยยังดำเนินต่อไปโดยมีการสร้างต้นแบบขึ้นหลายลำและมีการทดสอบการบินด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยนั้นนะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏตัวของเครื่องบินเจ็ตลำแรกในช่วงสงครามทำให้การพัฒนา บี ไอ ต้องหยุดลง ดังนั้นเครื่องบินเนี่ยจึงไม่เคยออกจากระยะต้นแบบและไม่ได้มีส่วนร่วมกับการต่อสู้ที่ไหนๆเลยสุดท้ายแทนที่การพัฒนาต่อเนี่ยเจ้า บี ไอ ได้ทำหน้าที่เป็นฐานทดสอบการวิจัยสำหรับการขับเคลื่อนจรวดของโซเวียตแทนโดยข้อมูลเชิงลึกที่ได้เนี่ยจะถูกนำไปใช้กับโครงการอื่นๆพี่เนี่ยเกลียดเจ้านี่มากเลยนะใน War Thunder เนี่ยเพราะพี่สู้มันไม่เคยได้เลย ต่อมาอยู่กับเจ้า Vampire ของอังกฤษบ้างอะนะ De Havilland Vampire เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของอังกฤษที่พัฒนาโดย De Havilland Aircraft Company นั่นเอง มันเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นลำที่สองที่ปฏิบัติการของกองทัพอากาศต่อจากเจ้า Gloster Meteor นั่นเอง และเป็นลำแรกที่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นเดี่ยวด้วยนะการพัฒนาแวมไพร์เนี่ยเป็นเครื่องบินทดลองเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อใช้ประโยชน์จากการปฏิวัตินวัตกรรมของระบบขับเคลื่อนไอพ่นเนี่ยนะการศึกษาและการออกแบบเนี่ยบริษัทจึงได้ตัดสินใจใช้เครื่องบินแบบ twin boom เครื่องยนต์เดี่ยวขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Halford เอช วัน Turbojet นั่นเองต่อมาผลิตในชื่อ Goblin แทนนอกเหนือจากระบบขับเคลื่อนและการดีไซน์แบบ twin boom แล้วนะมันยังเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างง่ายต่อการใช้งานในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยได้มีการตัดสินใจผลิตเครื่องบินเพื่อใช้เป็นเครื่องสกัดกั้นสำหรับกองทัพอากาศต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยแวมไพร์ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศเพียงไม่กี่เดือนหลังจากสงครามโลกสิ้นสุดนั่นเองลำสุดท้ายของวันเนี่ยนะน้องมันก็คือเจ้า เอส โอ แปดพัน Naval นั่นเอง ไม่แปลกใจถ้าน้องๆจะไม่เคยได้ยินนะนะเพราะมันเป็นเครื่องบินสัญชาติฝรั่งเศสที่ไม่ค่อยจะดังเหมือนกัน Naval เนี่ยเป็นเครื่องต้นแบบ Twin Boom Pusher Naval Fighter ที่สร้างโดยเอ่อเจ้าเนี่ยอ่านไม่ออกในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Arsenal สิบสอง เอช ศูนย์สอง วี สิบสอง ซึ่งเป็นการพัฒนาหลังสงครามของฝรั่งเศสกับเครื่องยนต์ Junker Jumo สองหนึ่งสาม ที่เป็นหัวใจของการขับเคลื่อนของ Focke-Wulf หนึ่งเก้าศูนย์ ดี นั่นเอง เอส โอ แปดพัน Naval เนี่ยจะมีกำลังที่สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งขับเคลื่อนด้วยใบพัดแบบหมุนสวนทางกัน และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว Naval เนี่ยยังติดอาวุธด้วยปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร หก กระบอก ที่ติดตั้งอยู่บนแก้มเครื่องในแนวตั้ง โดยมี สาม กระบอกที่แก้มแต่ละข้าง คล้ายกับเซเบอร์นั่นเอง และมีจุดยึดที่สามารถติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์หนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมไว้ได้ใต้ปีก เนื่องจาก สิบสอง เอช ศูนย์สอง เนี่ยได้รับการปรับแต่งสำหรับบินในความสูงที่มาก บวกกับการที่มันมี turbo supercharger เนี่ยจึงมีแนวคิดที่มันจะถูกใช้เป็นเครื่องบินสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีระดับความสูงที่มากนะ แต่เนื่องจากความสามารถในการขนระเบิดได้เนี่ย มันจึงสามารถใช้เป็น Strike Fighter ได้เช่นกัน ซึ่งทำให้มันมีบทบาทคล้ายกับเจ้า Republic พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ มีการสร้างต้นแบบขึ้นเพียง สอง ลำเท่านั้น และการพัฒนานาวัลเนี่ยถูกยกเลิกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากการออกแบบนั้นอ่ะได้ล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนั้นนะนะเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไอพ่นกำลังมาแรงนะ และถึงแม้ว่าเจ้าบริษัทเนี่ยจะพัฒนานาวัลต่อไปอ่ะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะไม่ได้รับการอนุมัติ เนื่องจากต้นทุนในการผลิตเนี่ยสูงมากๆ และการออกแบบที่นอกกรอบเกินไป คนฝรั่งเศสไม่ค่อยชอบอะนะ ก็เป็นไงกันบ้างนะน้อง วันเนี้ยได้ความรู้กลับไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะสำหรับเจ้าเครื่องบินพวกเนี้ยนะ มันเป็นเครื่องบินที่แปลกก็จริง แต่มันเป็นการศึกษาเพื่อให้เขาได้ผลิตเครื่องบินที่ดีขึ้นในอนาคตนะนะสำหรับวันนี้เวลาของพี่ได้หมดลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะน้อง บาย